ป้าตอนที่ว่าถ่ายยังพี่ว่ายังไงถึงไปซื้อรถอะไรมาตัดหญ้าตัดอะไรปะ
เบาดี
ทำไมมันเหนื่อยอะมันเหนื่อยอะปะ
ไม่พูดเลย เหนื่อยสิ
ตัดมันสบายไหมมีรถตัดมาโกยลงเดียว
โอ้ โกยก็ไม่ได้โกยเองก็สบายสิ
สบายปะ สบายไหมครับ ดีกว่าเก้าไหม
ไม่ไม่วะไม่ไม่อย่างนี้ โอ้บอกอย่าซื้อรถป้าบอก อย่าไปซื้อทำไมลูกซื้อก็หมดงัวไล่ตัวที่งัวก็มีไม่มากตอนประมาณยี่สิบกว่าๆเท่านั้นมั้งยี่สิบสามสิบได้บ้างบอกเออไปค่ายงัวหมดเลยมีรถเลยจะ
อืม อืมอืม
ป้าดี
เอาไปเกี่ยวย้ายไข่กิน
อืม
โอ้บอกบอกแม่จะเอาจะจะจะเอาเนื้อจะกระดูกเหรอพองานฟ้าเงียบเลยนะ
อืมอืม อืมซื้อดิลูก
เออเออเอาก็เอาวะ
เสร็จปุ๊บสบายไหม
เออ
ดีไหมดีกว่าเก้าปะ
ฟ้าก็เออดีสิฟ้าก็กะว่าจะได้เงืองัวอะไรสักขั้นนะโอ้ตัวเมีย
อืม มันเบาไหมเบาไหม
ที่ว่าเต้ไปให้ป่ะที่ว่าสองหมื่นเจ็ดนะยังสวยเลยนะ
อืม ไม่ว่าเบาไหมเบาลงไหมเวลามีเครื่องมีอะไรมีเครื่องทุ่นแรงอ่ะ
เออ ก็ไม่เอาเวียงกันเลยสิ
อืมดีปะล่ะเช้ามาก็ถุงออนไปตัดเสร็จปุ๊บก็มาเกลียเกลียลงให้กิน
อืม
ดีก็ปะดีไหม
ก็ดีเราก็ต้องทำเปลี่ยนแปลงยาเตรียมไว้
อ่ามันดีก็ปะล่ะ
เออมันก็ดีกว่าเยอะแล้วก้อนยาแปลงนั้นก็มีไข่ตัดหรอกก็ให้ลบอยู่กันตัดกันไม่ทันม้วนอยู่นั่นแหละ
อืม อืม โอ้ยไปตัดทันยังไงก็ทุเรียนเสร็จปุ๊บติดติดติด
อืม ยามีก็ตัดกันไม่ได้ไอ้
อืม
ยาตอนเช้าก็ตัดไม่ได้เพราะเวียนก็ยา
เจิง
อืม
พัน
ไอ้เจิงไอ้เจิงตะก้อนนะไอ้เจิงมันไปช่วย โอ้หอกขึ้นรถ
เป็นไงลงลงทุนไปเท่าไหร่ลงทุนไปเท่าไหร่สำหรับเครื่องช็อปแล้วก็
ไม่รู้เท่าไหร่เขา
สาลีที่ว่าเอาไว้เก็บยาเนี่ย
อืม
ตอนนั้นแสนสอง
คุ้มไหมคุ้มไหมคุ้มปะ
มันก็คุ้มสิ
ผ่อนเขาด้วยนะเขา
สบายไหมตอนแรกที่ว่าได้ยินนี่
เออขานสิหัวงูจะหมดคอก
ขานไหม
โอ้โหคิ้วขมวด เจียว
อืมเทคโนโลยีมันดี ดีไหมครับ
เท่าไหร่ห้าว่า
ดีไหมปะ
ห้าว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอห้าว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอจะซื้อไอ้นู่นจะซื้อไอ้นี่
ก็ดีสิ
อืม
คอกนี้ทำให้กว้างเดี๋ยวเอาคอกเดียว
บน ทำคอกก็ห้าว่ามึงไม่รู้จักคอกันเลย
เก็บถ้าถ้าไม่ทำนี่เก็บขี้ไว้ไหมที่ว่าข้อกลางมุ้งเก็บไม่ไหวนะปะ
จะทำแต่เพื่อ แล้วก็ให้กินฟางให้กินแล้วเอาให้ทำทำทำลาให้กินรอบๆคอกที่นอน เช้ามาก็ขี้เต็มรกเลอะเทอะยุงก็เยอะ
อืม เก็บไม่ไหวหรอก สบายอันนี้ก็แค่เคลียร์พาดเคลียร์ให้กินนี่ไป
สบายทีเรื่องนี้
โอ้โห
อย่างไรอย่างไรใครวะอย่างไรจุดว่ามันตะโกนเราเลี้ยงงัวน้อยเมื่อลำบากจังพองัวมากสบาย <laughs> ทำช้าไม่พอเลยนะ
อืม ผมกับแม่นี่
แม่เออ
ออกเกี่ยวแต่เช้า
มาคุย บอกแต่ก่อนมีงัวสองตัวสามตัวลำบากจังอืม
ตอนแรกก็แม่ไม่แม่ไม่เห็นด้วยนะ
อืม
แม่ก็จะบอก ผมบอกแม่ซื้อวัวตัว ซื้อไปทำไม
อืม
ลำบากผมเอาไปเกี่ยวก่อนคนเดียว จนแม่แล้วแบบเห็นเราทนไม่ไหวเขาก็
ปลูกยากับลูกนะ
ไปช่วยเกี่ยว ไปช่วยเกี่ยว
อืม ไม่ไม่ทำยาข้างบ้านเออช่วยเกี่ยว
ตอนแรกไปช่วยเกี่ยว ไปช่วยเกี่ยวก่อนตามยาค้นตามทาง
อืม อืม
เสร็จปุ๊บพอเริ่มสักสิบกว่าตัวโอ้ไม่ได้ค่ายอะปีนั้นค่ายไม่ได้ไม่มีใครรู้จักเราไง
อืม
แล้วค่ายค่ายเสร็จปุ๊บแม่ค่ายได้นะ
อืม
พอที่ปลูกยาสักหกไร่ก่อนนะมั้งแกก็ให้เขาปลูกอะถึงหน้าคอกอะ
อืม อืม
จะลามมาเรื่อย
ถามว่า
จนแกบอกเลือไว้สักห้าหกไร่ก่อนนะ
อืม
นี่จะมันจะลืมอาชีพตัวเอง
ของจริง
ผมก็เลยให้แกทำไปก่อน
เออ
ห้าหกไร่
อืมงัวก็พอกินแล้วด้วย
อืม
เห็นทุ่งกว้างโหน้ำมีงัวสักร้อยตัว
ไม่พอนะป้า
ไม่พอหรอก
ถ้าปล่อยกินจริงๆไม่พอนะ
ถ้ายี่สิบกำลังดีนี่
ไม่พอ
ยี่สิบก็ไม่พอ
ไม่พอ
ห้องขวาลงทุ่งนากินพวกขนาดเนี่ยต้องวันหมดเลยต้องวันหมดเลยนะงัวถ้าเกิดลงโอ้โห
อืม
<laughs> เดี๋ยวได้เข้าโทรทัศน์
อืม
นี่โซ่
สบาย สบายทุกวันนี้มีเครื่องตัดสบาย
สบายมาก
สบาย
พอจะเริ่มทำอะไรเต๊ะ
แต่วันนี้ให้งัวอดฟางจะได้
มัน มันจะทำอะไรกันหนักหน้า
อืม
เออ วันนี้งัวอดฟาง
โอ้โห
เจ้ว
มันยังไงอะป้าทำไมถึงให้อดได้อะ
เออ มันไม่ใช่ให้อะสิ
ป้าก็
กลับมาวุ้นหมดทีนี้งัว มันไม่อิ่ม
ตอนเช้ากินหญ้านะป้า
อืม
แล้วช่วงบ่ายกินฟาง
อืมไม่ได้กินเลย กินกินยากินยาเย็นๆเลยไงทีนี้มันก็ซ่านอย่ากินฟางมันเคยกิน
อ๋อ อื ม อันนี้ฟาร์มไหนป้าชื่อฟาร์มอะไรครับ
เขย่าความ
พยายามฟาร์ม
พญาฟาร์มโอ้ยปีกย้อยอ่ะ ต้องแยกสาขาอีก
นี่นี่สถานี้
ค่าค่าเยอะ
อ๋อ นี่อะครับคอกข้างนอก
เออ
ถ่ายโดยบอวี
อ๋อ
สุดจอสุดจอบอก
พะเยาฟาร์ม
บังออนด้วยไง
พะเยาแอนมังออน โอ้โหตัวผู้ค่ายเท่าไหร่ปะตัวผู้ตวง
อืม
ตัวผู้ค่ายราคาไงครับ สมมติว่าออกมาย่านมหกเจ็ดเดือนในค่ายไงปะ
ค่ายทางนั้นแหละ
ไม่ว่าราคาไงตัวผู้อะหกเดือนนะลุ้นๆนะ
อืมช่วยกับค่ายแพง ไม่ช่วยกับค่ายถูก
ถูกถูกเท่าไหร่ถูกเท่าไหร่
ถูกสุดก็สองหมื่นห้า
อ๋อแพงสุดเลย
แพงสุดก็ห้าหมื่น
โอ้โหเอาท่าว่าดีว่าทำอ้อยนี่ ตัวเมียครับ ตัวเมีย ตัวเมียยังไงครับ
ก็เมียก็ไม่ค่ายไปทำแม่มัน
ไม่ค่าย โอ้ไม่ค่ายเลย โอ้
ได้ราคาขาย
โอ้ถ้าได้ราคาล่ะปะ
อืมได้ราคาแพงก็ค่าย
เท่าไหร่ครับ เริ่มแรก
เออ เริ่มแรกก็ไม่รู้สิ
ห้าหมื่น
สูงสุดเท่าไหร่
สองแสนสามแสนนู่นแหละนี่
โอ้โห
อืม
ป้าพัฒนามานานป้าก็ต้องข้อราคามั้ง
อืม
โอเคครับ อ่า ท้ายคลิปแล้ว ป้าพะเยาใช่ไหมครับ ชื่อชื่อพะเยาไหมครับ
เนี่ยลูกหนูแล้วกัน
ใช่ไหมครับ อ๋อ ลูกหนูครับ อ่าป้าลูกหนู
อืม
ว่าหนูก็แล้วกัน
ที่ อ่า เดี๋ยว ให้ป้าหนูฝากท้ายท้ายคลิปสัก
บอกบอกพี่
ประโยค ประโยคสองประโยคแล้วกันครับ ว่าอาชีพเลี้ยงวัวมันมันดียังไงครับ ป้า
มันค่ายก็ได้เงินนะสิเนี่ย
ไม่ว่าป้ามันอาชีพเลี้ยงวัวมันมันดีกับมันดีกว่าอาชีพอื่นไงไม่ถึงแบบทำไร่ทำนาหรืออาชีพอื่นที่เรา เราอยากแนะนำเขาอะครับ ยังไงป้า ก็คือ
แนะนำมือใหม่
ก็คืออย่างสมมุติป้าพะเยาเนี่ยป้าหนูเนี่ยทำนาอยู่
อืม
พื้นที่ใกล้เคียง
อืม
คอกคอกวัวอยู่ใกล้เราอย่างเงี้ยฮะ
อืม
สมมติว่าเกี่ยวข้าวเสร็จนู่นนี่นั่นเสร็จเออปล่อยวัวมาเลี้ยงลดต้นทุนเรื่องหญ้าเรื่องอะไรไปใช่ไหมป้า
เออก็พอได้
อ่า เสร็จปุ๊บพอมีผลผลิตมามีลูกวัวมาเกิดมาอะไรเงี้ย
อืม
ป้าก็ขายได้อย่างเงี้ยแบบมันก็ดีกว่าไหม
อืม มันก็ดีก็ทำนา
ดีกว่าทำนาทำไร่ไหมครับ
เออดีก็ดีกว่าทำ
ดีกว่าใช่ไหมครับ
เออ ดีก็ทำอ้อยไปในรอยไร่
อื มโอ้โห อย่างนี้ก็คนก็แห่เลี้ยงกันเพียบ
อืม อืม
อยู่ก็เลี้ยงได้หมด
ก็สรุปคือดีกว่าใช่ไหมครับ
เออดีกว่า
ดีกว่า
ยิงค่ายิงเพิ่ม
โอ้โห แล้วตัวเมียเก็บไว้ทำแม่ไหมครับ
ก็เก็บไว้ถ้าเกิดเข้าไม่สนใจก็เก็บไว้เอง
อ๋อตัวที่เลือกใช่ไหมครับ ตัวที่เลือกเก็บไว้แล้วก็เป็นทุนของเราต่อไปให้
เออ
อืม
ทำอะไรเหรอ
คุณป้าพะเยานะครับป้าหนูของเราเนี่ยครับ
เป็น
คงประเสริฐใช่ไหมครับ
หนู V-Cross
ฮะ
หนูวีซี
อ๋อ หนูวีซีเจ้าของแบรนด์นะครับ เจน เจนหนึ่งครับ
ดูว่ารถ
เจนหนึ่งนะครับ
โอ้กูเข้าดีกว่า
เจนหนึ่งครับ อ๋อ พี่ออยพี่โอนี่เจ.